น้อยมันจะดูถูกเรามากไป ถ้าเด็กๆเอาพลังมารวมกันแล้วเอาจริงมัน เด็กสามารถโค่นเราได้นะเนี่ย แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย skill นั้น พลังดาบเหรอ แต่ก็เอาเถอะมาฝึก skill ต่อเลย โอมไฟ โอมดวงอาทิตย์ จ้าเหมือนกันนะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อน เด็กๆอยู่ที่ไหน ไปเลย กันนะ อ๋อรู้แล้วไปหาดีกว่าซั่ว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  ก็เป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ พวกเราสามารถจัดการพ่อมดได้
โคตรเก่งอ่ะ ขนาดครูยังจัดการไม่ได้น่ะ
รวมพลังกันสิครับ
เออจริงด้วยว่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
หาอะไรเหรอ เอาเฮ้อ โอ้ย
ใครอ่ะ เกะกะไฟเหรอ
มาซ้ำอีก
พวกแกอีกแล้วเหรอ ขอคำกับเกี่ยวกับพ่อมดคนนี้ขอหนึ่งคำจัดไปใหญ่เสีย พ่อมด กาก มาก โอมไฟดวงอาทิตย์ โอ้ยร้อนร้อนร้อนมากจะตายแล้วเนี่ย หนีเดี๋ยวเราทำไมเองยังยิ้มได้เนี่ย แม่จะหนีแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รีบดาวก่อน ไม่มีเหรอแล้ว โอม ลูกไฟเลเวล50กระจอก คุณทำร้ายคนอีกไปกี่คน แล้วแกใครเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ไม่โดนเวทมนต์หรอก ผมไม่กลัวเวทมนต์คุณหรอกครับ เพราะ skill ผมก็โหดเหมือนกัน skill อะไร โอมดึงดูด เฮ้ยอะไรมาเนี่ย ดูดลงดินซะเฮีย จำผมได้หรือเปล่า เฮ้ยแกมาได้ไงเนี่ย เรื่องนั้นไม่สำคัญมาสู้กันเลยผมจะล้างแค้นเองไฟเบิร์น มันก็มาเลย ความเกรงกลัวของฉันหายหมดแล้วเนี่ย ถ้าคุณเต้นท่าแบบเนี้ย เอาจริงก็ได้วะ โอ้ไฟ ไม่เจ็บ อ๋อให้ใช้แค่เลเวล 0.00001% ด้วยซ้ำก็ว่าอยู่แล้วว่าทำไมไม่เจ็บเลย ไฟเลเวล1เฮ้ยไม่เจ็บเหมือนเดิม ทนทานดีนี่สงสัยฝึกมาแล้ว แน่นอน เพื่อนหายไปน่ะ ห้ามไปช่วยพวกเด็กๆต่างหากออกมาเลย ทำไมเงียบเลยอ่ะ เพราะมันโดนเวทมนต์ลูกไฟเลเวล50ยังไงล่ะแกกล้ากับเด็กเหรอ เด็กมันยุ่งไม่เข้าเรื่องเอง ลูกไฟเลเวล20เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยนี่เป็นดาบของเอ็ดแล้วนี่ go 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 อ้าวหายแล้วน่ะหายไปไหนแล้วมา
องขยายหน้าจอ
เสียงนี้อีกแล้วอ่ะ แล้วปั่นไปไหนอ่ะจิ้ม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันหายไปแล้วหนึ่งตอนนี้เอาล่ะโจมตีเลย โลบาเรีย เป็นยังไงล่ะ อะไรกัน ดีนะที่ครูสอนพวกเราว่า พอไว้ใช้ skill ไม่ต้องยกมือก็ได้ ใช่เลย ทันได้เลเวล50มาเลย อ้าว โลบาเรียถึงกับแตกแต่ไม่เป็นไร เพราะนั้นคือ บาเรียเลเวล50ถ้ามันเจอกันมันก็แตกนั่นแหละ แค่นี้เองห้องกระจอกอ่ะ ไหนว่า พ่อมดเก่งสุดในโลกไง แล้วเราก็ต้องมาเมื่อยป่าเกี่ยวกับดาบอีกเนี่ย ไม่ไหวแล้วโว้ย นี่แน่ เป็นยังไงล่ะ ข้าใช้เวทมนต์ตัดตัวแล้วเนี่ย ถึงกับสลายตัวไป เด็กๆกระจอกมากเลย ได้เวลารวมมากทุกคน ว่ายังไงนะ มาเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวข้าจะแบ่งหน้าที่นะเตรียมตัวรับมือ งานข้าเรื่องไงเรา ข้าก็ขยายเป็นเว้ย โอเค จะได้สู้กันสูสีหน่อย และสนามเล เวล10แล้วก็ทันเดอร์เลเวล15อ่ะเฮีย โอมเพียง เราจะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะครับลุง ให้เป็นรอบบาเรียแล้วกัน เตะบอล โอ้ขอหน้าพอดีเลยเออเฮือ เอาไปเลยครับผมให้ อ่าเฮือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเอาจริงบ้างแล้วเรา โอม อ่าเฮือ ในที่สุดก็ชนะหมดสักที ยากลำบากจริงๆเลยนะไอ้สี่คนนี้เนี่ย โอม ไฟเออร์ เนี่ยตายแล้วนะ ถ้าไม่ตายเลยมีคนมารักษานะให้จัดการคนที่รักษาก่อนเป็นคนแรก แค่นี้ยังน้อย ฉันพวกเองอย่าเรียนดูถูกฉันมากไป ฉันยังไม่ใช้เวทมนต์ ยังไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำ แล้วมาบอกว่าฉันกระจอก โอ้ยเด็กน้อย ไปดีกว่า เบื่อเด็ก กระจอก เสื้อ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 
และเด็กสี่คนนั้นก็ได้สลบไปเลย เพราะว่าร่างนั้นต้องใช้พลังกายสูงมากๆ จึงทำให้เขาสลบไปเลยครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่าพ่อมดจะทำยังไงต่อไป ตอนนี้ครูตัดภาพไปที่ครูก่อนนะครับ โอ้ยบาดเจ็บเลย แล้วพวกเด็กๆกับพ่อมดไปไหนกันหมดเนี่ยลุกก่อนดีกว่า ต้องตามเด็กหาเด็กให้เจอให้หมดเลย ระหว่างนี้กินกาแฟย้อมใจดีกว่า อร่อยมากเลยนะเนี่ย หมดแล้วทิ้งไว้นี่แหละสดชื่นและไปหาเด็กๆดีกว่า ทางนี้ดีกว่าไหมเนี่ยหรือว่าทางนี้ดีฮะ เลือกไม่ถูกเลย ช่วยเลือกหน่อยดิ งั้นไปทางนี้ดีกว่าสวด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 
มาที่ทะเลนี่แหละ สวยงามสุดละ
เออลาลาเอาเฮ้ย
แกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
งานเข้าแล้วทำไงดีวะจะหนีก็กลัวโดนใส่เวทมนต์ก็สู้ทางเดียวอะแต่ว่าจะได้หนุน skill ยังไงเนี่ย ระดับพ่อมดคงจะป้องกัน skill ไว้แล้วทำไงดีวะ
จะมาสู้ฉันอีกเหรอมาดิ
เดี๋ยวก่อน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 
ทำไมแค่นี้กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวแต่ว่าขอคิดก่อน
ไม่คิดคิดแค่1 วินาที
ไอ้นี่เจ้าเล่ห์จริงนะเนี่ย โคตรเจ้าเล่ห์เลยอะ จะซูมกล้องมาเพื่ออะไรเนี่ย เอออย่างนี้ก็ดีหน่อยดิ
พูดอะไรของเขาน่ะ เลยมานั่ง20 วินาที มันยังคิดไม่เสร็จดิจะปล่อยเวทมนต์เลยดีไหมเนี่ย
ไอ้นี่ก็ติดรีบจังเลยเนี่ย
อ้าวด่าเข้าใส่เวทมนต์หรอ
ไม่สิแหละ อย่าเพิ่งแน่ข้อดู
พูดอะไรของแกวะนั่นน่ะ พูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนี่ย ได้ยินว่า ของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวข้าจะคิดละ
ยังไม่ได้คิดอีกอ่ะ
ถ้าเรา หนีไปแล้วก็โดนอัดเรื่องเหมือนเดิมแต่ถ้าเราบินไปล่ะ แบบเร็วๆเลยอ่ะหนีไปเร็วๆเลยจะเป็นยังไงนะ อ่ะจะได้ก็ได้ ต้องท้ายห้องวัดเผลอก่อน
ลีลา ทันเดอร์
โอ้ยบอกว่าเราก่อนใจ damage แรงมาก
งั้นข้าไปก่อนนะถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไปซะไป ก่อนที่ข้าจะระเบิดพลัง
พูดมากอะทันเดอร์
โอ้ยเจ็บ
กลัวฟื้นเนี่ยจัด ทันเดอร์เลเวล10ลูกไฟเลเวล35สบายใจแล้วไปดีกว่าเสื้อ
โอมรักษา โปรดติดตามตอนต่อไปครับทุกคน